ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดท้องเราคอควายเข้านา คอคนคึงขังคอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอซ่อล่ามจีชอเชอคู่กันโยหญิงโสพานโดชดาสวมพัน ปอปาตักทุนหัน ทอทานเข้ามาลอง พอมึงโทนาข้าว รอปะเท้าเดินย่อง นอนในใหม่มาดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าลัง ทอถุงแบกคนทอทหารอดทนตอตรงคนนิยมนอนหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม พอเพิ่งทำรัง ฟอฟ้าตรงตา พอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ หมอมาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงสายลาว วอแหวนลงยา จอสลาเงียบเงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนาดหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเงืองนอง คนคู่กาโต
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ เรา รู้จัก สระอุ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  สระอุ เจอแม่กง มีเสียงงอ เป็นตัวสะกด มาสะกดด้วยกัน ลอ อุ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 งอ
ลุง
ลุง บอ อุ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 งอ
บุง
บุง กระบุง งอ อุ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 งอ
มุง
มุงไม้เอก
มุ่ง
มุ่ง พอ อุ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 งอ
ทุง
ทุ่งไม้เอก
ทุ่ง
ทุ่ง รอ อุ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 งอ
รุง
รุงไม้โท
รุ้ง
รุ้ง ทีนี้ก็มารวมให้เป็นเรื่องราวเลยค่ะ ลุง ถือกระบุง มุ่งไปทุ่ง เก็บดอกไม้ สีรุ้ง สระอุยังสะกดได้อีกเยอะลองสะกดดูนะคะ
สวัสดีครับไนท์ครับ ทอ อุ ทุ ลอ อะ ระ ทุละ
สวัสดีครับแหลมคมมาแล้วมาพร้อมด้วยไม้แบตที่จะเล่นในวันนี้
นุ่มนิ่มก็มาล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 า
ว่องไวไม่มาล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 า อ้าว ว่องไวไปไหนน่า
รอพี่ว่องไวมาก่อนแล้วเราก็ไปตีแบดพร้อมกันดีไหมคะ
ครับ เอ๊ะ นี่มันจดหมายใคร ถึงแหลมคมและนุ่มนิ่ม
เขียนมาถึงพวกเราด้วยเปิดอ่านเลยค่ะพี่แหลมคม
สักครู่นะครับ จดหมายลา เนื่องจากกระต่ายว่องไวต้องพาน้องกระต่ายทั้ง10ไปตรวจร่างกายประจำปี และต้องไปช่วยน้องๆ เตรียมตัวเพื่อเข้าเรียนเตรียมอนุบาล ทำให้วันนี้กระต่ายต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ไปซื้อของและกลับมาฝึกน้องกระต่ายให้พร้อม กระต่ายเลยมาไม่ได้ ขอลา1วัน และจะกลับมาขบวนการฟันน้ำนมตามปกติในวันถัดไป ขอโทษที่กระต่ายติดธุระนะครับ ว่องไว โธ่ น่าเสียดายว่องไวติดธุระมาไม่ได้
พี่ว่องไว
สวัสดีค่ะ เอมิลี่ค่ะ ธุระเป็นของผู้ใหญ่ก็คือทำงาน แต่ ธุระของเด็กก็คืออ่านหนังสือ เรียนที่บ้าน ไปโรงเรียน คุณครูมีธุระ สอนหนังสือ ให้นักเรียนมีความรู้เก่งๆแกร่งๆ สวัสดีค่ะ เอสเธอร์ค่ะ ธุระคืองานที่เราก็ต้องไปทำค่ะ กระต่ายก็มีธุระไปหาอาหารกินผักค่ะ ไส้เดือนก็มีธุระนะคะ ออกตามหาอาหารคือดินกับใบไม้แห้งค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อชินครับ ธุระคือ พ่อแม่มีธุระ ไม่สนุกเลยครับ เพราะว่าอดไปเที่ยวกับพ่อแม่ บางทีก็ดีครับ ได้ดูทีวีสบายเลยครับ มีธุระไปโรงพยาบาล เพราะว่าไม่สบาย ถ้ามีธุระเรียนก็ต้องใส่ชุดนักเรียน ถ้ามีธุระเต้นก็ต้องใส่ชุดเต้น สวัสดีค่ะ หนูชื่อคิรินค่ะ ธุระคือพ่อแม่ไปทำธุระค่ะ ธุระคือทำงานนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเหมือนถ้าพ่อแม่ทำงานอะไรเขาก็จะเรียกอย่างสุภาพว่าธุระค่ะ
มีเรื่องต้องทำมากมาย ไปไหนตามใจไม่ได้ งานหนักที่ต้องทำต้องจัดการให้ทัน มีธุระติดธุระทำธุระ ไปไหนตามใจไม่ได้ มีเรื่องต้องทำมากมาย ไปไหนตามใจไม่ได้ งานหนักที่ต้องทำต้องจัดการให้ทัน มีธุระติดธุระทำธุระ ไปไหนตามใจไม่ได้ ในเมื่อว่องไวมีธุระ พวกเราก็อย่ารบกวนเลย ไปตีแบดกัน2คนก็ได้
ค่ะ ไปกันค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นลองโทรไปหาว่องไวสักหน่อย ว่าจัดการธุระเรียบร้อยไหม เผื่อจะช่วยอะไรได้
ค่ะ บอกหนูด้วยนะคะ หนูจะได้ช่วยด้วย
เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีซีซี สวัสดีกีวี ก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจนะครับพี่มีขอให้เราทำความสะอาดมือกันก่อน2มือเลยอ่ะถูถู2มือเลย ทำความสะอาดมือก่อนมือจะได้สะอาดพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำภารกิจได้เลยครับ เชิญเลย ได้เวลาของภารกิจนักสืบฝึกหัดในวันนี้แล้วล่ะครับ ทั้งสองคนในวันนี้นะครับก็เข้ามาเปิดแผ่นป้ายแล้วก็ ยังไม่เจอคู่แรกนะครับนี่ครับ นักสืบของเราในวันนี้คือกีวีและซีซีนะครับ โอ้โหได้คู่แรกตามด้วยคู่ที่2ติดๆกันเลยละครับแล้วคู่ที่3ก็ไม่มีปัญหาอะไรรวดเดียวครบเลยนะครับ เราก็จะมีรูปเม่น มะนาว แล้วก็ม้าน้ำครับขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกันนั่นก็คือ
มอม้า
มอม้านั่นเองนะครับ คราวนี้ทั้งคู่ก็ได้มอม้ามาแล้วนะครับมุดไปยังด่านที่2นะครับ และนี่แหละครับอุปสรรคของเรานั่นก็คือลูกบอลที่จะตกลงมาอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทำภารกิจในด่านนี้นะครับ ตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังคลี่คำใบ้ออกมาอ่านนะครับ
ฉัน เป็นอาวุธ ใช้ ใน สนามรบโยนไป แล้วดัง ตุ้มฉันคืออะไร
ฉันเป็นอาวุธใช้ในสนามรบโยนไปแล้วดังตู้ม ฉันคืออะไร ระเบิดนั่นเอง
นี่ไงระเบิด
ทั้งคู่ได้ระเบิดมาแล้วนะครับแต่ก็ยังสนุกกับลูกบอลที่หล่นลงมาอยู่ เอาละแปะระเบิดไว้ที่กระดานสีฟ้าแล้วก็หาตัวอักษรอีกหนึ่งตัวจากด่านนี้ครับ พยัญชนะต้นของคำว่าระเบิดคือตัวอะไรกันนะ ตัวอะไรครับ ได้ตัวอะไรมาครับเนี่ย
เรือ
รอเรือถูกต้องแบบนี้ก็ทะลุไปยังด่านสุดท้ายได้เลย เนี่ยแหละครับกุญแจที่มีทั้งหมด5ดอก มีเพียง1ดอกในนี้เท่านั้นที่ไขประตูตู้ได้ และนี่สลาม ทุกคนพอจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าจะทำยังไงถึงจะได้กุญแจ <laughs> นี่แหละครับสิ่งที่นักสืบซีซีและกีวีต้องทำในวันนี้ก็คือการล้วงมือเข้าไปเพื่อหยิบกุญแจดอกที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ
เสร็จแล้วนี่มันสลาม จุ่มลงไปเลยอันนี้สลาม
โอ้โหดูเหมือนกำลังทำใจกันอยู่นะครับ
เห็นแล้วฉันเห็น
พอทำใจได้ก็เริ่มกล้าจับแล้วล่ะครับ
เฮ้ยสลาม เฮ้ยฉันเห็นแล้ว
คราวนี้ก็กำลังพยายามคว้านหากุญแจที่อยู่ภายใต้สลามครับ
อยู่ตรงนี้ นี่ได้แล้วกุญแจ
ดูเหมือนจะหยิบเจอกุญแจขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตจากแถบที่ติดอยู่ที่กุญแจนะครับ
เหนียวนุ่ม
หยิบกุญแจออกมาวางไว้ข้างๆโหลก่อนนะครับ แล้วก็ตามหากุญแจดอกต่อไปเรื่อยๆดูเหมือนตั้งใจจะหากุญแจให้ครบทุกดอกแล้วค่อยเอามาเลือกแล้วครับว่าดอกไหนที่สามารถไขประตูตู้ได้ เจอเพิ่มอีกดอกแล้วครับ โอ้โหนักสืบของเรา มือเต็มไปด้วยสลามเลยครับ เหนียวยืดเต็มมือไปหมดแล้ว โอ้โหโอ้โห นักสืบซีซีครับพยายามหมุนโหลแก้วไปให้รอบๆเพื่อจะดูว่ายังมีกุญแจหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ คว้านหากันเต็มที่ขนาดนี้
หา
จะเจอไหมครับเนี่ย
ไหน
ได้อะไรมาครับ <laughs> นี่กุญแจอีกดอก
วงกลม
ดูเหมือน ซีซีจะ เห็นอะไรบางอย่างนะครับน่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ตรงกันก็เลยเอามาไขประตูตู้ปริศนาซะเลย
เสระเอ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับเราได้มอม้ามาจากด่านแรกและได้รอเรือมาจากด่านที่2แล้วก็ไขกุญแจเจอแผ่นปริศนาที่มีสระอุนักสืบทุกคนมาช่วยกันสะกดคำให้เป็นคำที่ถูกต้องกันนะครับ
งอ อุ ละมุด รออะละมออุ รอ อุมาลม
เอาล่ะในที่สุด CC และกีวีก็ได้คำปริศนาในวันนี้มานั่นก็คือคำว่า
ลม
รุมนะครับโอเคมาดูกันว่าตรงกับเฉลยของพี่มีหรือเปล่าและเฉลยของคำปริศนาในวันนี้คือคำว่า รุมถูกต้องครับ โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับนักสืบตัวจริง ภารกิจวันนี้ผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงาม แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับครูหนุ่มมาแล้วมาพร้อมด้วยกีตาร์
กับพี่ๆในวันนี้ พี่แนนก็มาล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 า พี่เบนก็มาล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 า พี่หุยก็ มาร้องเพลงด้วยกัน
คนเก่ง
ในวันนี้
สมัยค่ะ
สมัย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 
คนที่สอง
น้องพรีมค่ะ
พรีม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 
คนที่สาม
ใจใจ
ใจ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 
แล้วคนสุดท้าย
ไตเติ้ล
ไตเติ้ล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  เรามาร้องเพลง เรามาสนุกด้วยกัน สระในวันนี้คือ
สระอุ แล้วสระอุมากับคำว่า
อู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 
คุณค่ะ
ขุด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  อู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 
กินจุ
กินจุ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  อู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 
ดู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 
ดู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  อูอู
แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะครับ มีคำว่าอะไร
แล้วมาร้องเพลงด้วยกันใหม่ Bye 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 bye.